สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
อนุกรรมาธิการด้านการตลาดทุน แถลงผลการจัดสัมมนาเรื่อง เวทีฟังเสียงประชาชน ประเทศไร้ทิศ เศรษฐกิจไร้ทิศทาง ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารรัฐสภา สว คณะอนุกรรมาธิการด้านตลาดทุนและธุรกิจประกันภัย ในคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจ การเงินและการคลังวุฒิสภา นำโดยนายปฏิมาจีระแพทย์ ประธานคณะอนุกรรมการ แถลงผลการจัดสัมมนาเรื่อง เวทีฟังเสียงประชาชน ประเทศไร้ทิศ เศรษฐกิจไร้ทิศทาง ซึ่งร่วมกับสมาพันธ์ SME ไทย สภา SME และสมาคมการค้าสตาร์ทอัพไทย โดยกล่าวว่าตัวแทนจากสมาพันธ์ สภาวิสาหกิจขนาดย่อม และสมาคมต่างๆ เข้าร่วมให้ข้อมูล ระบุว่าผู้ประกอบการในประเทศไทยกว่า 98% เป็นกลุ่ม SMEs แต่ปัจจุบันได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักในการดำเนินธุรกิจ เนื่องจากขาดการสนับสนุนที่ตรงจุดจากภาครัฐ ส่งผลให้ผู้ประกอบการจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งต้องปิดตัวลง เพราะมีข้อเสนอแนะต่อพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง เป็นการสะท้อนเสียงจากประชาชนและผู้ประกอบการไปยังพรรคการเมืองต่างๆ ว่าอยากเห็นการหาเสียงที่สร้างสรรค์ ลดการโจมตีหรือด้อยค่าฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้การเสวนาในหัวข้อ รัฐโปร่งใสไร้คอร์รัปชันซึ่งถือเป็นปัญหาเร่งด่วนของประเทศไทย ทางคณะกรรมาธิการได้ประชุมและวางแนวทางแก้ปัญหาในระดับหนึ่ง โดยเน้นการใช้ระบบข้อมูล เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และสร้างกลไกตรวจสอบ ที่ทำให้การทำงานของภาครัฐมีความโปร่งใสมากขึ้น โดยภาพรวมเนื้อหา เน้นไปที่การสะท้อนความล้มเหลวในการพยุงกลุ่ม SMEs ของรัฐบาลที่ผ่านมา และการเรียกร้องให้ภาคการเมือง ปรับตัวสู่การเมืองที่สร้างสรรค์ พร้อมทั้งเสนอแนวทางการใช้เทคโนโลยีข้อมูล มาจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันเพื่อสร้างความโปร่งใสในระบบรัฐบาล นอกจากนี้นายพงศักดิ์เกิดวงบัณฑิต รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่2กล่าวว่า ประเทศไทยกำลังกลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มทุน ที่นำเงินผิดกฎหมายมาฟอกผ่านการลงทุน ซึ่งเริ่มส่งผลกระทบถึงการเข้าครอบงำกิจการใหญ่ ๆ ของเอกชนไทย รวมไปถึงหน่วยงานรัฐ โดยมีข้อเสนอให้มีการยึดทรัพย์ ตกเป็นของแผ่นดิน หากพบความผิดปกติของที่มาเงินทุน ทั้งนี้เสนอให้ BOI หยุดสนับสนุนธุรกิจที่คนไทยทำเองได้อยู่แล้ว อาทิปั๊มน้ำมันและยางพารา เพื่อปิดช่องไม่ให้ทุนต่างชาติแฝงตัวเข้ามาแข่งขันกับคนท้องถิ่น และให้สนับสนุนเฉพาะอุตสาหกรรมที่คนไทยยังทำไม่ได้เท่านั้น ทั้งการผลักดันดิจิทัลแพลตฟอร์มของคนไทย รณรงค์ให้หยุดใช้แพลตฟอร์มต่างชาติที่ไม่เสียภาษี หรือไม่จดทะเบียนในไทย ในเรื่องการแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจัง เสนอให้ผู้แจ้งเบาะแส Whistleblower ได้ส่วนแบ่ง 7%และหน่วยงานที่เข้าตรวจสอบได้ 3%ของมูลค่าความเสียหาย เพื่อสร้างจิตสำนึกและกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปราบปรามทุจริต และฝากทางการเมืองมุ่งเน้นช่วยหาทางออก ทางรอดให้กับประชาชนในเรื่องของเกษตรกรรมอย่างไร ให้ประเทศไทยมีความมั่นคงทางอาหาร และการหาทางรอดให้เกษตรกรไทย
ข้อต่อไปครับก็คือลด โอกาสที่จะเกิดทุนเทา โดย ใน โครงการของท่านปฏิมานะครับ ประเมินสินทรัพย์และพระเครื่องครับ เมื่อสักครู่เราได้มีการพูดถึงเรื่องคอร์รัปชัน เราพูดอยู่2เรื่องครับว่า เรื่อง Open Data ที่บอกว่าเราจะต้องเปิดเผยทุกเรื่องเนี่ยนะครับมันไม่ปฏิบัติเนื่องจากไม่มีบทลงโทษทั้งที่มีกฎหมายพระราชบัญญัติข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์และข้อมูลข่าวสารครบหมดแล้วดังนั้นเราอาจจะต้อง ขยายออกไปนะครับถึงบทลงโทษของการไม่กระทำ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ